สวัสดีครับ ผม PrePlay นะครับ วันนี้ผมจะมาเปรียบเทียบนะครับ กับการใช้งานนะครับ จากผู้ใช้งานจริงนะครับ ในการเปรียบเทียบระหว่างรุ่นที่ถูกสุดนะครับ ของ iPad ก็คือ iPad Gen 9 นะครับ ในปี 2022 ครับณปัจจุบันนี้นะครับ ก็คือรุ่นนี้คือรุ่นราคาแพงนะครับ ผมก็คือ อันนี้คือ iPad Pro ปี 2021 ค่ะหน้าจอนะครับ 12.9 นิ้ว เป็นตัว CPU M1 นะครับ ใช้จอแบบ Mini LED นะครับ ก็คือตัวนี้เป็นตัว Pro ครับ เกือบเกือบรุ่นท็อปสุดนะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็นรุ่นล่างสุดของ iPad นะครับ ก็คือตัว Gen 9 นะครับ ผมจะมาเปรียบเทียบดูระหว่างถูกกับแพง มันจะมีข้อแตกต่างกันยังไงบ้างครับ อย่างแรกนะครับ อุปกรณ์ที่แถมมาในกล่องนะครับ ก็คือเป็นตัวเดียวกันครับก็คือขนาด 20 วัตต์เป็นแบบนี้นะครับ ทั้ง iPad Pro และ iPad Gen 9 ของแถมมาเหมือนกันก็คือเป็นหัวชาร์จ 20 วัตต์ แล้วก็สาย USB นะครับ แต่มันจะแตกต่างกันก็คือตัวนี้ครับ ถ้าเป็นของ Gen 9 จะเป็น Lightning แต่ถ้าของ iPad Pro ก็เป็น Type C to Type C นะครับ ในส่วนในการใช้ Fast Charge นะครับ ตัว iPad Pro จะมีการชาร์จที่เร็วกว่านะครับ ก็คือถ้าเราหัวชาร์จที่ความวัตต์หรือว่าความเร็วสูงๆเช่นวัตต์เยอะ30 up อะไรขึ้นเนี่ยครับ ก็สามารถรองรับกับ iPad Pro ปี 2021 ครับ CPU M1 ได้เลยนะครับผม ต่อมานะครับผมบริเวณตัวเครื่องครับหน้าจอของตัวนี้ครับจะใช้แตกต่างกันมากเลยครับ ตัวนี้ผมว่าสีสันมันก็เกินคุ้มราคานะครับ ตัวนี้ก็สีสันก็สวยนะครับ ผมในการใช้งานนะครับ ถ้าผมพูดผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยนะครับ ในส่วนของตัวนี้นะครับ ก็หน้าจอนะครับรองรับ True Tone แต่ไม่มี HDR นะครับในการเปิด YouTube ในการดูอะไรนะครับ แต่ตัวนี้ครับก็คือรองรับทุกฟังก์ชันนะครับในการดูคอนเทนต์พวกลำโพงตัวนี้ก็ลำโพงคู่ครับ ตัว Gen 9 ตัวนี้ก็เป็นลำโพง 4 ตัวนะครับ ก็คือเสียงแตกต่างแน่นอนครับ ก็คือมันจ่ายราคาเกือบๆ4เครื่องนะครับของ iPad Gen 9 นะครับ ให้กับ iPad ตัว Pro 12.9 นิ้วนั่นแหละ ผมจะบอกว่าผมจะเปรียบเทียบถูกกับแพงว่าเพื่อนๆ คุณเลือกอะไรผมว่าตัวนี้เกินคุ้มราคานะครับ Gen 9 ตัวนี้ก็สำหรับ Professional ในการทำงานนะครับผม ในส่วนบริเวณรอบเครื่องหรือว่าบริเวณตัวเครื่องนะครับ ผมว่าตัวนี้ครับจะเป็นลักษณะแบบว่าเดิมๆครับปุ่มโฮมจะอยู่ตรงนี้ ตัวนี้คือสแกนใบหน้านะครับ สามารถสแกนลายตั้งและแนวนอนได้นะครับ ในส่วนตัว Pro นะครับผมสีสันหน้าจอเวลาผมดูหนังฟังเพลง ผมก็ว่ามันไม่ค่อยแตกต่างกันเท่าไหร่หรอกครับ แต่เอาจริงๆ ถ้าเราดูแบบจริงๆจังตัวนี้ครับมันจะชัดและสีดำมันจะดำสนิทกว่าตัว Gen 9 นะครับผมก็นั่นแหละครับผมราคามันต่างกันเดี๋ยวผมจะมองข้ามเรื่องราคาไป ผมจะรีวิวตามผู้ใช้งานจริงๆนะครับ ส่วนนะครับผมพวก Wi-Fi พวก Bluetooth ในการเชื่อมต่อ iPad Gen 9 จะน้อยกว่า iPad Pro นิดหน่อยครับ ไม่ถึงกับมากนะครับ ในการเชื่อมต่อ Wi-Fi อินเทอร์เน็ตนี้ผมเชื่อมต่อก็คือไหลปื๊ดเล่นเกม ROV นี่แทบไม่ต่างกันครับ PUBG ก็ไม่ต่างกัน อันนี้ความรู้สึกของผมนะ แต่แบตเตอรี่ผมว่าตัวนี้อึดกว่าครับ Gen 9 แบตเตอรี่จะอึดกว่านะครับผมในการใช้งานนะ ตัว iPad Pro นี่มันจะกินแบตมากนะครับ เพราะว่า CPU มันแรงครับผม ในส่วนของการสกรีนนะครับ iPad Pro จะสกรีนดีกว่าเพราะว่าหน้าจอ 120 Hz นะครับ ตัวนี้หน้าจอแค่ 60 Hz ทำให้การสกรีนนะครับ ตัว iPad Pro จะไหลลื่นกว่านะครับผม แล้วก็มาดูในเรื่องความสว่างนะครับ ตัว iPad Pro ตัวนี้สว่างแน่นอนครับ เพราะว่านั่นแหละครับผม ตัวนี้เป็นรุ่นน้องสุด ดังนั้นตัวนี้ก็สว่างน้อยมากครับ ก็คือหน้าจอไม่ค่อยสู้แสง ในส่วนของตัว Pro ในหน้าจอสู้แสงดีมากครับ Pro นี่เป็น Pro 12.9 นะครับ ไม่ใช่ Pro 11 นะครับ ถ้า 11 ก็คือหน้าจอใกล้เคียงกับตัวนี้เลยครับ นี่ครับ อันนี้ 11 นะครับ หน้าจอมันจะใกล้เคียงกับตัวนี้ครับผม อันนี้ iPad 11 นิ้วนะครับ ในส่วนในการใช้โปรแกรม Luma Fusion ในการตัดต่อนะครับ ที่ผมใช้ในการตัดต่อ ผมว่าการ render นี่ตัว iPad Pro 12.9 จะ render ได้ไวกว่านิดหน่อย แต่ไม่ถึงกับมากครับ ในการตัดมันก็ไหลลื่นทั้ง 2 รุ่นนะครับ ผมใช้ Luma Fusion ในการตัดต่อนะครับไม่ว่าจะเป็นการตัดต่อรูปภาพใน Photoshop ตัดต่อแอปต่างๆ ผมว่ามันก็ไม่ต่างกันมาก แต่เต็มตาเต็มใจก็คือตัว iPad 12.9 หน้าจอมันขนาดใหญ่และ CPU หรือว่าหน้าจอเป็น Mini LED สีสันหน้าจอสวยงาม เพื่อนๆก็ลองดูตรงนี้ครับ ในกล้องอาจจะเห็นสีสันตรงนี้สวยครับ ผมปรับแสงเท่ากันนะครับในการใช้งานนะครับ ในการเล่นพวก Facebook IG Line ต่างๆครับ โดยรวมทั้งคู่นี้ไม่แตกต่างกันมากนะครับ ผมจะพูดตามผู้ใช้งานจริงครับ ผมพูดตามผู้ใช้งานจริง ผมซื้อมารีวิว ผมไม่อวยอะไรทั้งสิ้นนะครับ เรื่องลำโพงก็นั่นแหละครับ ผม 4 ตัวก็ดีกว่า 2 ตัวแน่นอนครับ ในการใช้งานนะครับ ในเรื่องกล้องนะครับ กล้องหน้าผมว่าไม่แตกต่างกันมากนะครับ กล้องหน้าของ iPad ตัว Gen 9 กับตัว Pro ครับเพราะว่ากล้องหน้านี่คือสวยทั้งคู่เลยครับ เพราะคือมันเป็นกล้องหน้าแบบ Center Stage นะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูกล้องหน้า นี่ครับ กล้องหน้าเพื่อนๆก็ลองดู แต่กล้องหน้าตัว iPad Pro จะสีสันหรือว่าคมชัดมากกว่านะครับ ในส่วนของเจ้า iPad Gen 9 จะมี noise เยอะกว่านะครับ แต่โดยรวมผมว่าไม่ต่างกันมาก ในส่วนกล้องหลังผมไม่ขอพูดนะครับ เพราะว่ากล้องหลัง 2 ตัวมันก็ดีกว่าตัวนี้แน่นอน 100%ครับ เพราะว่ามันมีเลนส์ ultra wide นะครับ กล้องหลัง นี่นะครับ มีเลนส์ ultra wide ด้วย ในส่วนของ iPad mini ก็คือประมาณ 7-8 ล้านพิกเซลนะครับ ก็คือไม่ชัดสู้ 12 ล้านพิกเซลอยู่แล้วครับ ในการใช้งานถ่าย 4K ก็ไม่สู้ตัว Pro นะครับนั่นแหละครับ ก็คือราคา ยังไงครับผมใช้ iPad นะ เล่นเกมผมว่าตัวเนี้ยมันพกง่าย มันจับง่ายครับ เล่นเกมเหมาะมือดีก็คือ iPad Gen 9 ตอบโจทย์ 100%ไม่อวยครับผม ผมไม่ได้อวยอะไรเลย ถ้าผมมีเงินผมก็ซื้อนี่แหละประหยัดเงินดี แต่รุ่นนี้มันก็ใครมีเงินหรือว่าใครอยากใช้ตัว Pro อยากจัดเต็มอยากดูหนังฟังเพลงอยากอะไรที่มันเป็นตัวดีมากดีที่สุดของ iPad ก็คือตัว Pro นี่แหละ ผมว่าจัดเลยครับผมก็คือโอเค มันคุ้มแต่ละคนมันแตกต่างกันครับ ไม่เหมือนกันบางคนคุ้มของเครื่องนี้บางคนคุ้มเครื่องนี้มันก็นั่นแหละเพื่อนๆลองพิจารณาดู อันนี้ผมพูดในการเล่น TikTok นะครับผมก็คือไม่แตกต่างกันมากนะครับในการใช้งาน โดยรวมนะครับผมใช้งานมาทั้ง 2 รุ่นนี้ ในการมาพูดคุยหรือว่า รีวิวแบบสั้นๆนะครับในการใช้งานของทั้งสองนี้ผมว่ามันไม่ค่อยแตกต่างกันเท่าไหร่นะครับในการใช้งานแต่ถ้าเราจริงจังในการฟังเพลงในการดูหนังในการ เล่นเกมจริงจังในตัว Pro มันก็ดีกว่าอยู่แล้วครับเพราะว่า CPU มันแรงมากๆครับผมในการใช้งานเพราะว่าเอา CPU ของ MacBook มาใช้ในตัว iPad แต่แบตเตอรี่นะครับอาจจะไม่สู้ตัว Gen 9 นะครับในการใช้งานนะครับ วันนี้ผมก็มาพูดคุยเพียงเท่านี้ครับเดี๋ยวคลิปมันจะยาวนะครับ แล้วเพื่อนๆอยากมีคำถามเกี่ยวกับอะไรก็สามารถคอมเมนต์ได้ใน YouTube ผมนะครับ วันนี้ถูกกับแพงผมมาเปรียบเทียบให้ดูนะครับ ระหว่าง iPad นะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ